พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
มาปราชิตา สัมปทาโสติงกัจฉันเต ตันเตสังมังคารมุตตมันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
สัพพัญญู
ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องในธรรม
สัพเพสัตตมรันติจา มาริงสุจามาริสเร อาภิวาหังมาริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
วายวนนิวรณ์ พระเมตตาสั่งสอนคนทันเทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา วิชาจรณะ สัมปัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ที่บุญภูกุ้มข้าว บุญประทายข้าวเปลือกประจำปี 2566 ซึ่งเป็นปีแรกนะคะของการจัดบุญภูกุ้มข้าวในวัดป่ามงคลธรรมของเรา ซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ รวมพลังศรัทธาญาติโยมทุกคนนะคะในแต่ละพื้นที่แล้วก็ ในต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดนะคะที่รวมจิตรวมใจถวายข้าวเปลือกนะคะเพื่อที่เราจะได้แปลเป็นปัจจัยนำมาสร้างสมเด็จองค์ปฐมมหามงคลธรรม ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ 8 นะคะของพุทธสถานอุทยานพระพุทธเจ้า 9 พระองค์ที่เรายืนอยู่ณตรงนี้นะคะ
และธรรมสอนสัตว์ ในโลกา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรม สัพพัญญูองค์ลำผู้ไกลจากมา ละเว้นเข็นให้โอคาสงสาร พร้อมอภิญญาญาณวิชาจรณะ
สาธุเจ้าค่ะรับประทานอาหารก่อนนะเจ้าค่ะ
ด้วยพยานแจ้งส่องแยงมอง
กินข้าวให้อิ่มก่อนเด้อเจ้าค่ะ ค่อยมารับของที่ระลึกจากท่านพระอาจารย์
สังสารวัฏ ไกลโพ้น
ร่วมถวายข้าวเปลือกจำนวน2 ตัน
ทรงอาทรและชัยเบิกบานเบยงาม คือตะเว้นแจ้งงามเหลืองยิบยาบแสง แงงพระธรรมดวงประเสริฐสารณะอันเกษม เพื่อไว้ที่เป็น แห่งอบาย สัพพัญญูมิ่งแก้วผู้แววนินเหลื่อมใส จังได้รอโพธิญาณ
สมศักดิ์ชาประดิษฐ์ก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำบุญกับวัดป่ามงคลธรรมมื้อนี้ได้นำข้าวเปลือก มาถวายเพิ่น สั่งมาแล้วเรียบร้อยได้อยู่1 ตันกับ2 กิโล กับรับพอสมศักดิ์เนาะมารวมเพิ่นเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกของการทำบุญกลุ่มเขาของเพิ่นก็ดีใจก็ถือว่าดีใจก็ถือว่าเป็นวัดที่นาเข้ามาอยู่วัดหนึ่งเพราะว่าเพิ่นมีการพัฒนาเรื่อยๆหลังจากที่เฮาได้ถวายปัจจิตปัจจัยบ่ว่าถวายหยังต่างๆเพิ่นก็ได้สร้างผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อญาติธรรม <laughs>
แม่ต่อยค่ะ มาจากวาริชภูมิค่ะ บ้านตาดพลไผ่ค่ะ ดีใจมากค่ะร้องไห้มาจากบ้านปีติ ดีใจมากไม่เคยทำดีใจที่สุดเลย จากที่เราไม่เคยได้ทำก็ได้ทำได้ข้าวเยอะมาก ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ ปีหน้ามาใหม่ แล้วก็มีทุกงานก็จะช่วยทุกงานค่ะ เอาทุกบุญค่ะที่วัดได้ทำ สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ วันนี้นะคะมีความปลาบปลื้มและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ได้ร่วมสร้างสมเด็จองค์ปฐม มหามงคลธรรมเจ้าค่ะ รู้สึกเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยเจ้าค่ะ เป็นบุญครั้งแรกเลยเจ้าค่ะ และได้สรรสร้างสถานที่แล้วก็ร่วมพิธีเจ้าค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมบุญสร้างพระพุทธเจ้าปางปฐม อิ่มบุญอิ่มใจและมีความสุขมากค่ะและขอเป็นสะพานบุญให้คนทั่วโลกได้มาสร้างองค์ปางปฐมที่อยู่ด้านหลังนะคะองค์ใหญ่มากขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยทันใจโดยฉับพลันนะเจ้าค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ ข้าพเจ้านะคะก็เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นอุบาสิกาแห่งวัดป่ามงคลธรรมการที่ท่านทั้งหลายมีจิตในศรัทธาในการเสียสละในการให้ทานข้าวแต่ละเม็ดมีคุณมีค่ามีประโยชน์ทั่วไปส่วนมากจะไม่ค่อยมีจะมาทำชาวไร่ชาวนาเพราะว่ามันลำบากเม็ดตัวละเม็ดจะได้กินแต่ละได้ทานมันก็สละออกจากดวงจิตดวงใจก็มีความภาคภูมิใจและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับชาวนาทั้งหลายนะคะที่ท่านมีจิตเป็นบุญในการให้ทานรักษาศีลในการปฏิบัติภาวนาในการเห็นคุณเห็นค่าของศาสนาเพื่อร่วมสร้างองค์พระพุทธเจ้าในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญนะคะหวังหนึ่งสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความสุขความสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการเจ้าค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ วันนี้นะคะนุจรินร้านชามาโกะนะคะ ตัวแทนพี่น้องชาวอำเภอวานรนิวาสนะคะ ได้มาร่วมทำบุญนะคะ บุญประทายข้าวเปลือก ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องชาวอำเภอวานรนิวาสนะเจ้าค่ะ ที่ได้ร่วมบุญประทายข้าวเปลือกในวันที่ 5 และได้ร่วมลงทานนะเจ้าค่ะ ลูกชิ้นทอดนะคะ แสนอร่อยค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ วันนี้ขวัญก็ได้เป็นสะพานบุญของบ้านนาล้อมตำบลต้นพึ่งอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครนะคะ ได้ข้าวมา1 คันรถค่ะ เต็มแบบพูนๆรถเลยนะคะ ภูมิใจอิ่มอกอิ่มใจมากเลยเจ้าค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ